สวัสดีครับอยู่กับรังเกรเดอร์ Excavator Truck ครับสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านครับ เจอกันอีกหนึ่งคลิปครับ คลิปนี้เรามาดู 140G เกรด mix ลูกรัง งาน sub base cat 140G โอ้ยไม่ต้องจอดคุยไม่ต้องคุยไปต่อ ไปต่อไม่ต้องคุย
ก็อดีตในตำนานไง
อ๋อที่อะไรนะ
เหลือคนเดียวประเทศไทยจะ80แล้ว
จะ80แล้ว
80แล้วจะ
หรือ
เอาตังค์ไปเอาให้ที่ให้ผิดนะ
<laughs> ไป สุนี้กินข้าวก่อนก็ได้เที่ยง
ตัง อยู่ให้คนให้ผิดเอาไปเด้อ
โอเค กินข้าวก่อนสุเนี่ยเที่ยงแล้วครับ
เรียกเลย ตายแล้ววะ
ไป เกรดเดอร์ 140G กับคนขับในตำนาน มอเตอร์เกรด กับการ mix บดอัด ชั้น sub base จัดเต็ม ใบมีด แรง ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เอา พักกลางวันครับนี่ พักกลางวันก่อน โอ้วันนี้หนุ่มโจครับ CS11GC เมื่อวาน จานออส วันก่อนจานตุ้ย เอาเหอะ คันนี้เปลี่ยนคนขับบ่อยมาก จานตุ้ยก็ขับเจ้าแฮมครับ โอ้ ขับเจ้าแฮมคันใหม่ เอาพักกลางวันก่อนครับ เอาพักกลางวันเสร็จเราก็เริ่มปูแล้วครับนี่ เริ่มปูแล้ว ดูครับมืดมาอีกแล้วมืดมาอีกแล้ว ก็เลยปูซะเลยเอา เดี๋ยวจะโดนฝนอีกครับ เอาก็มี จานกี ถามมา โอ้ control เท่แท้เขาคอมเมนต์มา แล้วก็มี เพื่อนๆคอมเมนต์มาขับยากไหมครับ โอ้ยากสุดๆ <laughs> ยากสุดๆครับ นี่ ระบบคลัตช์ระบบเบรก ระบบคันเร่ง อันนี้เป็น กันฟรีครับนี่ กันฟรี อันนี้เป็นเบรก ขอโทษนะครับ <laughs> ใช้เท้า เป็นเบรกมือแต่เป็นเบรกเท้า <laughs> อันนี้ control ขึ้นลง อันนี้ระบบสวิตช์ไฟฟ้า ปอกแป๊กปอกแป๊ก นี่สวิง หมุนวงเดือนนี่ อันนี้ขยับเฟรมนี่ อันนี้สไลด์นี่ นี่เงาความหงายครับนี่ นี่สแกนในไฟล์หน้าครับ มาแล้ว โอ้ ชุดบดอัดตามมา หรั่งเกรดเดอร์ก็มาก่อนเขาแล้วครับ หนุ่มโจก็จะเน้นวิ่งช้าๆครับ เพื่อความแน่น แต่ถ้าลงเม็ดเมื่อไร ได้ speed แน่ <laughs> เอา เจ้า cat GC CS11 GC รถบดสั่นสะเทือน 10 ตัน นี่ ตามด้วย 140G ป๋ารงค์ แล้วก็เจ้าแฮม HC119 รถบดสั่นสะเทือน 10 ตัน ไปหรั่งเกรดเดอร์ก็จะไปต่อ ก็กลับมาอีกข้างหนึ่งครับนี่ กลับมาอีกฝั่งหนึ่ง ตรงนี้แปลงยาวครับ แปลงนี้น่าจะ 400-500 เมตรนู่นแหละครับ แปลงนี้ยาวหน่อย เอา ป๋ารงค์ก็ตามมาติดๆ เออ จัดเต็มใบมีดเลยป๋า แน่นอนจริงๆ เฮ้ย
งานเพชร
รถนา รถเกรดเนาะ เอาไปต่ออีกฝั่งหนึ่ง คลิปนี้ก็จบแค่นี้ครับ ฝากกดไลค์กดติดตามครับ ไปเจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ